ตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีโคมคำวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยา ใครมาพะเยาก็ต้องมาแวะที่วัดนี้ ถ้าไม่มาก็แปลว่าคุณมาไม่ถึง วัดนี้มีประวัติความเป็นมามากมาย การเวียนเทียนในน้ำเป็นที่แรกและที่เดียวของประเทศไทย ทั้งวิหารหลวงทั้งทุกอย่างในวัดนี้ เป็นฝีมือบูรณะที่นำโดยท่านครูบาศรีวิชัยค่ะ คุณจะเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ ลวดลายด้านบนจะเป็นลวดลายที่แสดงถึงศิลปะครูบาศรีวิชัย ถ้าไปบูรณะวัดไหนจะได้ลวดลายแบบนี้นะด้านบนจะมีครุฑแล้วก็มีการแทรกสัตว์ป่าต่างๆ เข้าไปในลวดลาย เสือสองตัวเป็นเสือเหลียวหลัง บริเวณสามเหลี่ยมเนี่ยถ้ามีเสือเหลียวหลังอยู่สองตัว แปลว่าเป็นฝีมือการบูรณะของครูบาศรีวิชัย เพราะครูบาศรีวิชัยเกิดปีเสือค่ะ เห็นเสือเหลียวหลังตรงนี้ไหมคะ ประธานที่นี่นะพระเจ้าตนหลวงประวัติความเป็นมามีตำนานมากมายศิลาจารึกด้านหน้าเป็นศิลาจารึกที่กล่าวถึงตำนานของพระเจ้าตนหลวงด้านในค่ะ เราไปดูพระเจ้าตนหลวงกัน ตรงนี้มีน้ำพระพุทธมนต์ของพระเจ้าตนหลวง พระเจ้าตนหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ เนื่องจากขนาดที่ใหญ่โตทำให้ไม่ได้ประทับอยู่บนฐานชุกชีแต่เหมือนเป็นพระ ที่ประทับอยู่บนพื้น คล้ายกับพระเจ้านั่งดิน เราจะไปไหว้พระเจ้าตนหลวงกันค่ะ วัดนี้เป็นวัดเดียวที่มีพระอุโบสถกลางน้ำตั้งอยู่ริมกวานพะเยา พระอุโบสถกลางน้ำวัดศรีโคมคำเป็นพระอุโบสถที่สวยงามแห่งหนึ่ง โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ และทิวทัศน์อันงดงาม กลางน้ำริมกวานพะเยา ด้านในอุโบสถยังวิจิตรอลังการด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่อาจารย์อังคารกัลยาณพงศ์ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับฝากฝีมืออันวิจิตรเอาไว้ วันที่ไปน่าเสียดายวิหารปิดอยู่ ใครที่ไปวัดนี้แล้วมีโอกาสอย่าลืมเข้าไปชมข้างในอุโบสถนะคะ วัดนี้มีกู่บรรจุอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัย รวมถึงรูปหล่อครูบาศรีวิชัยแบบดั้งเดิมฝีมือช่างท้องถิ่น และยังมีรอยมือข้างซ้ายและรอยเท้าทั้งสองข้างของครูบาศรีวิชัยบนผืนหินทราย ได้ประทับไว้เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ศิษยานุศิษย์และชาวจังหวัดพะเยา